วันนี้มีแค่นี้เหรอครับ มีอีกไหมมีอีกไหมครับ ลุงเขาเอาไอ้ พระพระเครื่องของเก่ามาให้ดู
มีแค่นี้
ของเก่ามาให้ดู
พระตวา
แกบอกเป็นพระทวารเราเราจะต้องดูเฉพาะที่เราคิดว่าเข้าตานะ
พระตวาเนื้อสมิ
แต่ผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่งก็คือเนี่ยเนี่ยเนี่ยแกแกเอามาทำเพื่ออะไรเนี่ย
เขาให้เอาไป
ทำเพื่ออะไรเนี่ย
ผู้พันสั่งไว้
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เออแกนี่
สั่งไว้เอามา
เข้าใจจริงๆ เขาสั่งไว้เลยครับเขาสั่งไว้เลยครับ
เอา เขาสั่งไว้
แกก็มีมาให้ชมนี่เป็นปิดตาไม้แกะนะน่าจะเป็นไม้โพแกะเก่าๆเลยครับเก่าๆนั่นเนอะ
เอามาให้หน่อยว่างั้น โอ้มันแดงๆนะไม้พยุงว่า
โอ้ย
แดงๆนะ
ไม้อะไรไม่รู้เหมือนกันผมคิดว่าเป็นไม้ไม่ไม้โพก็ไม้พยุงนี่แหละครับ เดี๋ยวต้องไปส่องไปศึกษาอีกทีหนึ่งหลังมีจานจันแต่มีความเก่านะครับความเก่า สักปี หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์อะไรเนาะ หกสิบปีอย่างเงี้ยนะประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละเก่าแต่ลึกลึกจะลึกกว่านั้นก็ไม่รู้ได้
อืม
แล้วแกก็มีมีนี่ แกบอกว่าเป็นอะไรนะข้าวตอกอะไรนะ
จะตอกพะล่วง
ข้าวตอกพระร่วงแล้วก็มันก็มีอันนี้ผมดูเป็นอีกอันหนึ่งก็คือนี่เขาเรียกว่าตะปูสังฆวานรนี่
ปู
ตะปูสังฆวานรก็คือตะปูตอกพระอุโบสถพวกไอ หรือเป็นตะปูตอกโลงผีสมัยโบราณนะครับสมัยเป็นร่วมร้อยปีอะไรเนี่ยมันจะเป็นเหลี่ยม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 อย่างเงี้ย ตะปูสังฆวานรของท่าน นี่ โดยตัวท่านก็มีมีเหล็กไหลด้วยนะเหล็กไหลเขาเรียกว่าเหล็กไหลนะนะลุงฮะ
เหล็กไหล
เหล็กไหลอะไรครับ
อยู่กับพวก ไอ้หลุมศพลูกหิน
อ๋อผมยังชอบเลยเหล็กไหลแก ถ้ามีใครสนใจก็ติดต่อผ่านผมได้นะครับติดต่อผ่านผมได้ผมจะมาถาม
เนี่ย มันอยู่กับพวกหลุมศพ
ถามลุงเขาว่าลุงเขาจะเปิดเท่าไหร่อยู่กับหลุมศพหรือครับ
ยุค ยุค หลุมศพลูกลูกหิน
อันนี้เขาเรียกว่าเหล็กไหลเปลวเพลิงเนาะ
เออ
เหล็กไหลเปลวเพลิงอันนี้ชัดเจนชัดเจน งามงาม
มันอยู่กับหลุมศพ
งามง่าย เออคนโบราณนี่เขาแขวนอะไรกันที่เราไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับ เราไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แล้วก็มาดูนี่นี่คือหอยเป็นหินครับ
เออ จะเป็นหยกแล้ว
หอยกลายเป็นหินนี่
จะเป็นหยก
เออนี่
จะจะเป็นเนื้อจะเป็นหยกแล้วเดี๋ยว
เนี่ย น่ารักดีน่ารักดีแกก็มีมาให้ชมแบบแปลกๆเนาะแปลกๆอันนี้ลูกปัดดิน ลูกปัดดินเก่าจริงนะครับเก่าจริง เก่าจริงเลยแต่เราก็ดูเอาแกก็พูดไปเราก็ดูเอาว่าอันไหนที่เราดูเป็นนะแต่อาจจะ ดีหมดสำหรับแกแหละแต่เราดูไม่เป็นไงเราดูไม่เป็น ลุงมีอีกไหมมีมีของเพิ่มเติมไหม
เดี๋ยวหน้า
ตะกี้นี่หอกหอกสำริดเอ่อพระขันสำริดแล้วก็กำไลหินโบราณ
เออ
ตกลงพลากันไม่ได้ครับตกลงพลากันไม่ได้มัน เราไม่รู้จะเอาไปปล่อยให้ใครขายให้ใครนะพลาสูงถ้าเพื่อนๆสนใจก็ติดต่อมาทางผมนะครับติดต่อมาทางผมถ้าผมมีกินสักร้อยสองร้อยเนี่ยผมก็จะ หยิบจับไปแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับ ให้อ่ะลุงแค่นี้นะครับแค่นี้เนี่ย ถ้าตกลงลุงแกได้ก็จะเอาพระปิดตาไปแบ่งปันกัน